เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับรถบ้านสภาพดีเดิมๆพร้อมไปใช้งานกันต่อได้เลย เครื่องเกียร์ดีแอร์เย็นมีชุดเครื่องเสียงเลยครับไปเปิดฟังกันลั่นๆได้เลยครับ สภาพดีครับพร้อมใช้งานเดินทางไกลได้ขับทางไกลไม่มีปัญหา รถบ้านสภาพดีปี 96 ครับ Toyota Corolla ภายในยังสวยครับยังสะอาดเบาะหนังฟูๆเลยไม่ขาดไม่โทรม พร้อมใช้ได้เลยครับถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับมาชี้เป้าเลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับฝากกดถูกใจให้ด้วย หน้าเดิมหลังเดิมครับตะเข็บรอยพับรอยอาร์คยังอยู่ครบไม่มีชนหนัก เครื่องเกียร์ดีพิกัดดูรถอยู่สวนผึ้งราชบุรีครับสนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนครับเพื่อประโยชน์ของทุกท่านเอง ราคาเปิดมาที่ 32,000 บาทเท่านั้นครับราคามอไซค์สภาพดีพร้อมใช้ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยนะครับถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ